ตลาดที่เคลื่อนตามถ้อยคำนะครับ ข้อสังเกตประการหนึ่งของภาวะตลาดระยะนี้คือถ้อยคำสำคัญที่ปรากฏในหน้าข่าว มีอิทธิพลขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงของราคาสินทรัพย์ต่างๆในตลาดเป็นอย่างมาก ขณะเงื่อนไขแท้จริงซึ่งน่าจะกำหนดแนวโน้มระยะยาวยังคงเผชิญความไม่แน่นอนสูงมาก โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่คดีภาษีศุลกากร ซึ่งคาดว่าจะรู้ผลตัดสินช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้านะคือมันข่าวที่มีอยู่นะตอนนี้มันกำหนดแนวโน้มไม่ได้ นะกำหนดแนวโน้มไม่ได้นะครับ ผมยังคงรับข้อมูลใหม่ๆเพื่อนำมาตรวจสอบสมมติฐานที่มีอยู่เดิมนะครับนะตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่มาเปลี่ยนแปลงได้นะและอาจปรับพอร์ตไปหากมีการเปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้ก็อธิบายเรื่องของน้ำมันหน่อยหนึ่งนะว่าไอ้ราคาที่มันลงมาเนี่ยมันเนี้ยเนี่ยมันรับมันรับตัว forecast ของ OPEC Plus นะซึ่งบอกว่าตลาดน้ำมันจะสมดุลในปี สองพันยี่สิบหก นะเป็นครั้งแรกที่เขาที่เขาประมาณการสมดุล นะก่อนหน้านี้คือประมาณการเป็น deficit คือ supply ต่ำกว่า demand นะแต่ว่าหลังจากที่ ปรับเพิ่มโควต้าผลิตมา สองจุดเก้า ล้านบาร์เรลต่อวันนะ OPEC Plus ก็ปรับประมาณการให้ demand กับ supply สมดุลกันในปี สองพันยี่สิบหก นะในขณะที่ วี แปด voluntary eight ถูกต้องแล้วนะ voluntary eight เนี่ย วี แปด ซึ่งเป็นแบบประเทศ OPEC Plus ที่ สมัครใจลดปริมาณผลิตแล้วก็เพิ่มปริมาณผลิตในรอบนี้เนี่ย นะเขาก็ผลิต น้อยกว่าโควต้าเป็นแสนเลย นะในเดือนตุลาคมนะครับซึ่งผมบอกแล้วว่ามันเป็นวิธีการที่เขาจะบริหารจัดการราคาน้ำมันได้นะอย่าไปดูแค่โควต้าดูที่ actual production หรือว่าปริมาณผลิตจริงด้วย ซึ่งตอนนี้ล่าสุดผลิตต่ำกว่าโควต้านะลองดูไปนะครับตอนนี้น้ำมันก็อยู่ในโซนต่ำผมไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะถึงแม้ว่ามันจะดู ลงมาดูน่ากลัวนะแต่ว่ามันก็ยังอยู่ใน range นะยังอยู่ใน range อยู่ในโซนต่ำนะครับในขณะที่หุ้นไทยที่ปรับตัวลงมาเมื่อวานนี้นะเป็นผลจากเรื่องของกลุ่มมุมมองเชิงลบนะในกลุ่มค้าปลีก นะครับเป็นสำคัญนะในขณะที่ถ้าดูข่าวจากภายนอกเนี่ยก็จะเห็นข่าวว่าอ้าวรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเขมรอะไรแบบ มีดีลมีปัญหาอะไรแบบนี้นะด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ ก็ น่าจะเป็นน่าจะเป็น sentiment แง่ลบแต่ว่า thesis ของแนวโน้มใหญ่เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะแล้วก็ความคาดหวังของหุ้นไทยดูดูสิครับนะมีอะไรจะแบบห่อเหี่ยวมากเลยนะตอนนี้ คือมันเป็นอะไรที่ผมสนใจนะตลาดที่ผมสนใจเป็นแบบนี้นะแล้วก็มี thesis อยู่นะว่าว่ามันจะขึ้นมาได้ยังไง ในขณะที่ตลาดที่คิดว่า ข้อมูลตอกย้ำสมมติฐานก็คือเรื่องของเงินหยวน นะเงินหยวนยังคงแข็งค่านะครับดอลลาร์หยวน offshore เนี่ยลงมาต่ำกว่า เจ็ดจุดหนึ่งสอง ละค่อนข้างเยอะ นะครับก็แข็งแข็งค่อนข้างแข็งมาเรื่อย นะในขณะที่ตอนนี้บรรยากาศอาจจะไม่ได้เป็น bullish นะครับแต่ว่าก็เหมาะสำหรับที่จะเติมนะทั้ง เค ที China แล้วก็ เค ที A Shares ผมก็ยังเน้นหุ้นจีนนะครับนะในขณะที่ คิดเหมือนกันว่าเวลานี้ควรจะโยกอะไรหลาย ๆ อย่างไปเข้า เค ที China Bond ตามแผนหรือเปล่าว่าถ้าเกิดวิกฤตใหญ่จะไปเข้า China Bond ตรวจสอบในเรื่องของ break even inflation กับ real yield ของสหรัฐแล้วเนี่ยยังยังไม่เข้าเงื่อนไขนะ ก็ก็ยังเป็น ยังไม่ใช่เวลาที่จะโยกทุกอย่างไปเข้า China Bond นะก็ยังเน้นหุ้นนะครับ เค ที China เค ที A Shares ได้เป็นตัวสองตัวหลักที่จะเข้าณตอนนี้นะครับในท่ามกลางความไม่แน่นอนซึ่งสูงมากแล้วก็ยังกำหนดแนวโน้มตลาดโลกไม่ได้ นะจนกว่าคดีภาษีจะออกมาแล้วอาจอาจเกิดความโกลาหลได้นะความเสี่ยงมันสูงมากนะตอนนี้ นะครับ โอเคนะก็ ค่อยๆดูไปทีละวันนะค่อยๆดูไปทีละวันมันซับซ้อนมากนะครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้คุยทุกวันฟันทุกเช้า Fun Today by KTAM สวัสดีครับ